การจัดงาน Bangkok Auto Salon 2023 เริ่มแล้วณบัดนี้
ครับผมและนี่เป็นอีกหนึ่งบูธครับที่ไม่พูดถึงไม่ได้ เพราะว่าเสาร์นี้นะครับจะมีงานแข่ง Isuzu Race Spirit สนามที่ 2 ครับประจำปี 2023 แล้วนะครับ แล้ววันนี้เราอยู่ที่บูธ Isuzu เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามีรถอะไรน่าสนใจบ้างนะครับแต่ที่เห็นๆนะครับมีรถที่จะไปลงแข่งในงาน Isuzu Race Spirit เสาร์นี้ด้วยครับไปดูครับผมโอเคครับที่อยู่ตอนนี้นะครับคือบูธ Isuzu ที่ผมบอกไว้ตอนต้นนะครับ การที่ผมจะมาพาชมนะครับรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยกับพี่เก่งนะครับจากกลุ่มตีเพชร Isuzu นะครับว่ารายละเอียดของบูธ Isuzu เนี่ยมีอะไรบ้างครับ อย่างที่ผมเกริ่นไปตอนแรกคันนี้แน่ๆต้องมีแน่นอนครับครับพี่เก่งครับคันนี้เป็นยังไงครับผม
ครับ ครับ สำหรับคันนี้นะครับก็เป็นรถที่เป็นการแต่งสไตล์แรงแรงแค่ไหนคือแรงระดับแชมป์ประเทศไทยนะครับคันนี้เพิ่งแข่งได้แชมป์ Isuzu Red Spirit เมื่อปี 2023 นี่เอง คันนี้เนี่ยจากเดิมๆเครื่อง 3,000 นะครับอยู่ที่ 190 แรงม้าเนี่ยถูกขยับขึ้นไปเป็น 740 แรงม้านะครับ
700 กว่าเลยครับผม
740 แรงม้าเนี่ยวิ่ง drag นะครับ 402 เมตรเนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ 8.9 วินาทีเท่านั้นแล้วถือเป็นสถิติใหม่มากๆเลยนะ 8.9 วินาทีนะครับความเร็วเนี่ยขณะเข้าเส้นชัยอยู่ที่
ใช่ครับ
252 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มันเร็วขนาดที่ว่าเข้าเส้นชัยไปแล้วเนี่ยเราปกติสนาม drag มันจะมีระยะเบรกนะมันสั้นมาก
ใช่ครับ
มันไม่พอจนต้องติด parachute ด้านหลังเพื่อช่วยเบรกอีกด้วย
ใช่ครับผม
นะครับอันนี้ก็เป็นการันตีความแรงของรถคันนี้จริงๆ
ครับผมนี่คือสมรรถนะที่เหลือล้นของเครื่องยนต์
นะครับ
Isuzu เลยนะครับสำหรับการ
ใช่ครับเป็นเครื่อง Isuzu เกียร์สุแต่ว่าตัว body เองเนี่ยจะเป็นตัวคาร์บอนนะครับเพื่อลดน้ำหนักของตัวรถ
ครับผม
นะครับแล้วก็จุดเด่นของรถคันนี้ก็คือด้านหน้าเลยเป็นตัว intake คือการเอาอากาศเข้าไปในห้องเครื่องนะครับเพราะจริงๆเนี่ยการฉีดจ่ายน้ำมันที่มากขึ้นเนี่ยมันก็ต้องการอากาศในการเผาไหม้มากขึ้นเช่นเดียวกัน
ให้มัน
นะครับนี่ก็เป็นจุดเด่นของรถคันนี้เห็นปุ๊บจำได้เลยคันนี้แน่นอนกับสีเหลืองนะฮะครับครับ
<laughs> ครับผมครับผมมีหลายคนอาจจะสงสัยว่าบอดี้กระบะเนี่ยเอามาทำรถแข่งเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
มันปลอดภัยไหมครับ
ถ้าเราพูดถึงลักษณะของรถก่อนละกัน
ครับผม
นะครับถ้าของรถที่เป็นรถเก๋งเนี่ยมันก็จะเป็น monocoque นะคืออาจจะไม่ได้มีแคสซีนะครับแต่ตัวปิกอัพเองเนี่ยมันมีแคสซีหรือคล้ายๆกับกระดูกสันหลังของตัวคนอยู่นะเพราะฉะนั้นความแข็งแกร่งของตัว
ครับผม อ๋อ
body เองจริงๆตัวกระบะเขาแข็งแรงนะ
ครับผม
แข็งแรงกว่านะครับการแข่ง
ครับ
drag ทางตรงอาจจะไม่มีผลนะครับแต่ว่าการแข่ง circuit ต่างๆเนี่ยอาจจะต้องควบคุมรถให้ดีหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรถดีอย่างเดียวไม่ได้คนขับก็ต้องดีด้วยนะครับต้องไปด้วยกันถึงจะได้แชมป์
อ่า ครับผม
นะครับ
คันนี้ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ในบูธ Isuzu นะครับแต่ว่าวันนี้ไม่ได้มีแค่คันนี้คันเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ ถูกต้องคันนี้มันอาจจะไกลตัวไปหน่อยเพราะเป็นรถแข่ง
ครับผม
นะแต่ถ้าเป็นสไตล์การแต่งแบบรถบ้านนะครับก็จะมีแบบนี้ด้านขวามือของผมเนี่ยจะเป็นลักษณะของการแต่งแบบจริงๆก็ไม่บ้านนะเพราะว่าเฉพาะชุดแต่งเนี่ยไม่รวมทำห้องเครื่องเนี่ย 650,000แล้วนะ
ครับผม อ่า ครับ อ่า
ค่าทำห้องเครื่องอีกเดากันเล่นๆน่าจะมีเฉียดล้านอยู่เหมือนกัน
อ่า
นะครับเดี๋ยวเราผมเปิดให้ดูยังดูภายนอกก่อนละกัน
ครับผม
ภายนอกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวฝากระโปรงแก้มข้างนะครับหรือว่าตัวกันชนต่างๆก็เป็นคาร์บอนทั้งหมดนะครับตัวกระจกมองข้างด้วยนะ
ตัวประตูด้วย
แล้วก็ภายในนะเป็นการแต่งนะครับสไตล์แบบเก็บโล่งไล่ข้างนะครับจะเห็นว่าห้องเครื่องค่อนข้างโล่งมากนะฮะ
ครับผม โอ้ ครับผม
อะไรที่ไม่จำเป็นเนี่ยเขาก็เอาไปซ่อนให้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นซ่อนใต้ซุ้มหรือว่าตัวแบตเตอรี่เองก็ถูกย้ายไปที่กระบะด้านหลังนะครับและที่สำคัญคืออันนี้เนี่ยมีเทอร์โบ2ลูกเป็น twin turbo นี่คือลูกที่
ครับผม ครับ
1 นี่คือลูกที่2นะครับเป็นเทอร์โบ2ลูกแล้วก็การตีท่ออากาศไอดีไอเสียต่างๆเนี่ยก็จะเป็นท่อสแตนเลสทั้งหมดนะครับก็เน้นในความประณีตในการตกแต่งรถคันนี้นะครับ
ครับผม แต่ก็ใช้งานได้ปกติ
ใช้งานได้ปกติแต่เพียงแต่อาจจะวิ่งทางไกลๆมากๆไม่ได้นะครับคือเป็นลักษณะของการแต่งแบบโชว์นะเป็นการจอดโชว์ต่างๆนะครับภายในเนี่ยก็เน้นเหมือนกันเดี๋ยวเราเข้ามาดูข้างในกันเลยนะครับเป็นการใช้สแตนเลสแบบ304ด้วยนะแล้วก็ตกแต่งภายในเยอะมากๆนะครับ
โอเค ครับผม ครับผม ได้ครับผม ครับผม
เรามาดูข้างในกันดีกว่าประตูก็เป็นคาร์บอนเหมือนกัน
ครับผม
นะครับมาดูด้านในกันบ้างนะครับด้านในเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวจุดยึดการขึ้นรถต่างๆเนี่ยก็จะเป็นตัวสแตนเลสเหมือนกันนะครับพวงมาลัยโมโม่พับคอได้ด้วยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆนะครับนี่แบบนี้นะครับก็เวลาเราเข้าออกรถก็จะสะดวกนะครับเข้ารถไปเสร็จแล้วจะขับก็ดึงมันลงมาได้นะครับเบาะเป็น
ใช่ ครับผม อืม
Recaro
ครับผม
นะครับมาดูด้านหลังกันบ้างนะครับด้านหลังเปิดปุ๊บตกใจครับนี่ครับ อันนี้บอกได้เลยว่าฝีมือคนไทยในการเชื่อมจุดยึดอะไรต่างๆนี่ถือว่าดีมากๆนะครับเห็นไหมฮะดูฮะตัว
ครับผม
iron bar ต่างๆนะครับแล้วก็จะมีถังในตัดด้วย
ใช่ เก็บงานได้แบบลงตัวกับภายในห้องโดยสารมากใช่ครับผม
ละเอียดมากละเอียดมาก นะครับแล้วก็แม้กระทั่งด้านหลังเองเนี่ยเขาก็มีชุดแต่งของ iron bar เช่นเดียวกันนะครับทั้งบริเวณด้านหัวของกระบะและก็ด้านท้ายของกระบะนะครับเป็นตัวค้ำกระบะอีกด้วยนะครับ
ครับผม
ฝากระบะท้ายเองเนี่ยก็จะเป็นตัวคาร์บอนเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นดีไซน์การแต่งประเภทหนึ่งนะครับแต่งสวยนะครับเป็นดีไซน์แบบเงาเงาโครเมียมนิดหนึ่งนะครับก็แล้วแต่คนชอบ
ครับผม อืม ครับผมโอเค
นะครับแล้วก็
อันนี้ก็เป็นรถที่คนทั่วไปเข้าถึงได้แล้ว
เข้าถึงได้แต่ว่าการแต่งอาจจะแพงมากๆนะครับแล้วก็เป็นลักษณะของแต่งเพื่อโชว์หรือคันแรกก็คือแต่งเพื่อแข่งแต่นี่เรามีอีกประเภทหนึ่งครับคือแต่งแบบใช้งานทั่วไป
ครับผม ครับ ครับผม
คนส่วนใหญ่มักจะเป็นแบบนี้แหละเดี๋ยวผมพาไปดูคันมิวก็ได้
โอเคได้เลยครับผม
นะครับคันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูคันนี้กัน
นี่ก็เป็นคันที่ใช้งานได้จริง
นะครับ ถูกต้องเดี๋ยวเรามาที่ด้านหน้าก็ได้ครับด้านหน้าก็ได้ครับจริงๆคันนี้เนี่ยถ้ามองจากทางด้านข้างตัวนี้นะครับก็จะแก้มข้างฝากระโปรงต่างๆก็จะเป็นคาร์บอนทั้งหมดนะครับที่สำคัญคือจะมีชุดแต่งที่บริเวณไฟตัดหมอกหรือว่าชายล่างแบบนี้นะครับก็จะเพิ่มความดุดันเน้นความดุดันของตัวรถเข้าไปอีกและที่สำคัญคือรถคันนี้มันเป็นคันสีแดงด้วยนะพอดำตัดกับแดงเนี่ยมันก็จะเลยดูดุมากยิ่งขึ้นสังเกตดูล้อเขาก็จะเป็นดำแดงนะครับล้อขนาด
เข้าถึง โอเคครับผม ครับผม ครับ
18 นิ้วแต่ว่าตัวยางเนี่ยก็จะมีความแก้มหนามากขึ้น 265 60 ขอบ 18 นะครับเป็นยางโยโกฮาม่านะครับนอกจากความดำแดงของชุดแต่งภายนอกยังไม่พอในห้องเครื่องเขาก็แต่งแบบดำแดงด้วย
แต่งเหมือนกัน
เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ
โอเค
ฝากยึดตรงนี้นิดนึงนะครับ
ใช่ครับ
ขอบคุณนะครับจะเห็นว่าห้องเครื่องตำแหน่งต่างๆมันอยู่ที่เดิมเขาแค่เปลี่ยนบางจุดเช่นเปลี่ยนฝาเปลี่ยนจุดเชื่อมต่างๆให้มันเป็นโทนสีแดง
อืม
นะครับแต่ว่าการ service ต่างๆตำแหน่งเดิม
ครับผม
นะครับหรือว่าการต่อท่อไอดีไอเสียต่างๆก็ทำให้มันแข็งแรงมากยิ่งขึ้น
ครับผม
นะครับ
มีข้อสงสัยนิดนึงครับ
ครับ
อย่างเงี้ยอยู่ในประกันไหมครับ
ต้องดูวิธีการเดินสายหรือว่าการย้ายตำแหน่งด้วยนะครับเพราะว่าเท่าที่ดูก็มีมีหลายจุดที่ถูกถอดออกไปแล้วก็ย้ายตำแหน่งไปอันนี้ก็อาจจะมีประกันมันจะเสียเฉพาะจุดที่เราไป
อ่า ครับผม
modify ปรับเปลี่ยนมันนะครับแต่จุดอื่นๆที่ไม่ได้ปรับเปลี่ยนมันเนี่ยก็ไม่ได้หลุดประกันอะไร
ครับผมแต่
นะครับ
ต่อให้แต่งขนาดนี้แล้วก็เข้าไป service ที่ Isuzu ได้เหมือนเดิม
เข้า service ได้ครับรถประเภทนี้ยัง service ได้อยู่แต่สังเกตเห็นว่าตำแหน่งมันไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะครับการทำงานมันเหมือนเดิมแต่งให้มันสวยขึ้นแต่อย่างคันเมื่อสักครู่นี้ที่มีการย้ายห้องเครื่องทั้งหมดเลยอันเนี้ย
ครับผม อ๋อเก็บโล่ง
ช่างก็อาจจะทำไม่ได้เพราะว่าไม่รู้ว่าสำนักแต่งแต่ละเจ้าเนี่ยเขาเอาตรงนี้ไปซ่อนอยู่ตรงไหนอะไรไปซ่อนจากการเดินสายต่างๆมันก็จะไล่กันยากนิดนึง
อ๋อ ก็มีเงื่อนไขของการตกแต่งและการรับประกันด้วยนะครับต้องพูดคุยกันนะครับอย่าไปตีความว่าเอ้ยทำไมหลุดประกันต้องดูว่าเราทำอะไรลงไปด้วย
นะครับ ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้อง ครับ อย่างที่บอกว่าคันนี้เป็นรถบ้านเนาะคือด้านนอกอาจจะดุดันแต่งห้องเครื่องสวยงามแต่ภายในเนี่ยเขาไม่ได้ทำอะไรเลยลองดูด้านในได้นะครับภายในเดิมๆก็จะมีติดพวก
ครับ ได้ครับผม
boost gauge ต่างๆนะครับรวมถึงจอจาก ECU นะครับเช็คในเรื่องของ boost ต่างๆก็นั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่าลูกค้าเนี่ยต้องการความดุดันของตัวรถภายนอกแต่เวลาเขาขับเขายังต้องการความสะดวกสบายเหมือนเดิมนะครับเขาจะไม่มีการเปลี่ยนเป็นเบาะ Recaro หรืออะไรเลยรับส่งลูกได้ปกตินะเป็นรถ
ครับผม
daily use ใช้ได้ทุกวันแบบนี้
คือออกมาจากโชว์รูมก็สปอร์ตพอตัวแล้วนะครับนี่จะเพิ่มความสปอร์ตเข้าไปอีก
ครับ หรือบางท่านเนี่ยอาจจะมองว่าไม่อยากแต่งเยอะนะครับอยากจะเปลี่ยนแค่ล้อแม็กมันเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูคันนี้เลยกว้างๆคันนี้นะครับเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางเท่านั้นจบเลยแค่นี้เลยนะครับดูแบบเปลี่ยนน้อยมากๆก็จะได้ความปลอดได้อารมณ์แบบนี้แล้ว
ได้ ครับผมโอเคครับผมอยากให้พูดถึงงานที่จะเกิดวันเสาร์นี้ครับ
นะครับ
Isuzu Race Spirit สนาม2
สนาม 2 ก็แน่นอนครับว่าเป็นการรวบรวมนะครับสิงห์นะครับ
ครับผม
Isuzu นะครับรถ
ถึง Isuzu
Isuzu ที่แรงที่สุดในประเทศไทยอยู่ในงานนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ไปชมอยากให้ไปเชียร์กันนะครับแล้วก็สำหรับคันที่เราให้ชมเมื่อสักครู่นี้คันสีเหลืองก็จะไปแข่งด้วยนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันศุกร์เนี่ยคันสีเหลืองเนี่ยจะถูก
ครับผม
move ออกจากบูธแล้วนะครับจะมีคันอื่นมาแทนเพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากดูรถแข่ง
ผม
Race Spirit เนี่ยต้องมาดูภายในวันศุกร์นี้นะครับเพราะเดี๋ยวจะต้องไปแข่งแล้วนะก็เป็นกำลังใจให้คันสีเหลืองด้วยนะครับว่าการแข่งขันสนาม
ครับผม
2 จะได้แชมป์หรือเปล่านะครับ
ครับผมต้องบอกอย่างนี้ครับ Isuzu Race Spirit เป็นงานแข่งรถกระบะรูปแบบ Drag ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชียนะครับเงินรางวัลมหาศาล 1.3 ล้านบาท
โอ้สุดยอดมากครับ
นั่นครับผมมีแข่งทั้งหมด 5 สนามนะครับใครที่เป็นแฟน Isuzu ไม่ควรพลาดนะครับเสาร์นี้วันที่1นะเป็นสนาม 2 แล้วต้องไปชมกันครับส่วนงานออโต้ซาลอนนะครับ BANGKOK AUTO SALON นี้ครับใครที่ชื่นชอบรถ Isuzu ไม่ควรพลาดนะครับที่บูธ Isuzu ครับผม
5 วันจนถึงวันที่ 2 กรกฎาคมนะครับก็แนะนำง่ายๆครับวันเสาร์นะครับมาเดินออโต้ซาลอนก่อนนะครับเย็นๆค่ำๆค่อย move ไปนะครับดูแข่งขัน Isuzu Race Spirit ดีมากเลยครับ
ได้ครับผมอย่าลืมนะครับไม่ควรพลาดนะครับกับ Isuzu ครับผมขอบคุณพี่เก่งมากเลยครับขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับยินดีครับ